ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหญิงเก่งแห่งปี ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับคุณการพิชชาแก้วเคลือบ จากบริษัททรัพย์ยั่งยืนไพศาลจำกัด รวมทั้งธุรกิจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครื่องครัว สแตนเลส ร้านวัสดุก่อสร้างสินทรัพย์โฮม ร้านเหล็ก ดาวค้าเหล็ก ร้านเสื้อหญิงสยามกูตู ร้านเพชรเดอะพาเลซและตัวแทนจำหน่ายสินค้าในเครือคุณนายดาว บริษัทรับปรึกษาด้านกฎหมาย และรับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านธุรกิจ หรือคอนซัลท์บริหารธุรกิจที่ล่าสุดถูกรับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับ 4 รางวัลใหญ่จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับชมรมนักข่าวธุรกิจจัดขึ้นกับรางวัลคนไทยตัวอย่างประจำปี 2567 รางวัลแห่งความสำเร็จนักธุรกิจยอดเยี่ยมระดับอาเซียนประจำปี 2567 อาเซียนบิสอวอร์ด 2024 รางวัลยกย่องผู้ที่เป็นแบบอย่างในการสร้างแบรนด์การตลาดคุณภาพและความสำเร็จการดำเนินธุรกิจ Best Brand Award 2024 และรางวัลสุดยอดผู้นำนักบริหารแห่งปี 2567 Thailand Leader Award 2024
ตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการพิชาแก้วเคลือบนะคะ ชื่อเล่นชื่อดาวค่ะ
ค่ะวันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติกับรางวัลที่ได้รับมากๆค่ะ
ค่ะอยากให้พี่ช่วยพูดถึงธุรกิจที่ทำสักนิดนึงตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ตอนนี้ทำเป็นวัสดุก่อสร้างค่ะซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีของคุณพ่อคุณแม่อีก หลายอย่างอยู่
<laughs> ทีนี้อยากให้ผู้ช่วยพูดถึงตัวธุรกิจก่อสร้างที่เราทำสักนิดนึงค่ะมันเป็นทำยังไงจำหน่ายวัสดุหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นวัสดุก่อสร้างเป็นพวกเหล็ก โครงสร้างอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นฮาร์ดแวร์ทั่วไปไฟฟ้าประปาเครื่องมือช่างต่างๆ แล้วก็มีรับต่อเติม ทำบ้านทำ คอนโด แล้วก็รับ renovate ทาสีภายนอกภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรับแบบครบวงจร
ใช่ครบวงจรใช่ค่ะ
อันนี้พี่มีเกณฑ์ในการคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆแบบเข้ามาขายในร้านเรายังไงบ้างอะ
อ๋อก็ ดูความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก แล้วก็ดูราคาดูการตลาด แล้วก็ดูวิถีของคนไทยว่าเหมาะกับอะไร แดดร้อนหรืออากาศหนาวอะไรก็ต้องดูค่ะ เพราะว่าแต่บ้านเราภูมิภาคแต่ละอากาศจะไม่เหมือนกันใช่
จากช่วงเศรษฐกิจที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ค่ะ feedback ในเรื่องของการลงทุนของคนที่จะทำ renovate บ้านหรือธุรกิจอสังหาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาคึกคืนนะคะ จากที่หมดช่วงวิกโควิดไป ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา renovate แล้วก็เริ่มต่อเติมหมู่บ้านก็เริ่มเพิ่มขึ้น ก็มีการก่อสร้างเป็นค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับปกติแล้ว
อื ในส่วนของการที่เรารับ renovate นะคะเรารับออกแบบหรือว่ายังไงด้วยไหมคะ
รับทั้งหมดค่ะรับทั้งหมด
คือครบจบที่เราเลย
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าเป็นงานก่อสร้างก็เรียนเชิญค่ะ
เออก็คือถ้าเกิดใครที่มีบ้านที่แบบอยาก renovate ก็สามารถให้เราออกแบบได้
ได้ค่ะยินดีค่ะ
สามารถคุยในเรื่องราคาเพราะเราจะเหมือนจำกัดในเรื่องงบประมาณให้ด้วยได้
ได้ค่ะได้ทั้งหมดค่ะแต่เราเน้นตามใจลูกค้าค่ะแล้วก็อาจจะแนะนำได้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีปัญหาก็คุยกันคุยก่อนแล้วก็ค่อยจบงาน
อืม
กันปัญหา
ค่ะเป้าหมายต่อไปของธุรกิจเราวางแผนไว้ไงเพราะว่าเห็นว่าทำหลากหลายธุรกิจมาก
อ๋อ <laughs> สนุกดีค่ะทำงานแล้วก็ คิดแค่ว่าทำเราแล้วมันไปต่อได้ก็ทำถ้าทำแล้วมันรู้สึกว่า drop ก็ไม่ทำก็แค่นั้นเอง มันเป็นการทำงานแล้วเรา enjoy กับมันก็ไม่ได้คิดอะไรแบบให้มันเครียดอะค่ะทำงานให้สนุกกับมันน่าจะดีที่สุด
สุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการติดตามสักนิดหนึ่งธุรกิจเราเปิดร้านที่ไหนอะไรยังไงคะ
อ๋อ อ๋อตอนนี้ก็มีร้านค้านะคะอยู่แถวแถวปทุมอะค่ะก็เรียนเชิญชาวปทุมก็แวะเข้าไปได้ที่ลำลูกกาคลองสี่ค่ะชื่อร้านดาวค้าเหล็กค่ะ
อีกช่องทางการติดต่อโซเชียลมีเดีย
ก็มีตอนนี้มีที่ว่ากำลังแรงๆอยู่ก็จะเป็น TikTok ค่ะเป็น TikTok คุณนายดาวค่ะ
อ่า
ก็จะมีผู้ติดตามพอสมควรเป็นออร์แกนิกค่ะ
อืม